ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดา ครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณโอกาสวันนี้ ภารกิจต่างๆก็ได้ทำเสร็จสิ้นลงเรียบร้อย มีการสวดมนต์ไหว้พระ เจริญกุศลระลึก คุณงามความดี ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และการเจริญกายเวทนาจิตธรรม ก็ทำให้เรานั้นได้มีโอกาส บอกกล่าวชี้แจงให้พวกเรา ชาวคณะบ้านสวนเรือนธรรมหรือสิ่งที่ จะได้บอกกล่าวกันเรื่องบุญกุศลที่นัดหมายกันต่างๆนานา ก็เลยได้มีโอกาสขออธิบายความให้พวกเราได้ทราบ ว่าเนื่องจากภารกิจ เดือนตุลาคมนั้นผู้พูดเองก็มีภารกิจ ที่ได้บอกกล่าวชี้แจงไปทาง วัด เหมืองปิล๊อคให้ทราบว่าผู้พูดเอง ก็จะไปร่วม เรียกการกิจกรรมทอดกฐินสามัคคีดังกล่าว ที่วัดท่าน เพราะฉะนั้นการที่ต้องมาพูดจากัน ในวันนี้ก็ต้องแจ้งให้พวกเราได้ทราบ บางครั้งว่าทำไมไม่พบหน้าพบตานะเนื่องจากว่า ผู้พูดเองก็ได้บอกกล่าวชี้แจงไปทางพระคุณเจ้าเรียบร้อย ดังนั้นการที่ กิจกรรมต่างๆที่จะต้องเกิดขึ้นในวันนี้ 23 ตุลา 2565 นี้ ผู้พูดเองก็ ต้องยอมรับว่าต้อง เขาเรียกไปไม่ได้ เนื่องจากว่าต้องไป ตามนัดหมายไว้ก่อนแล้วนะครับ ก็เพราะนั้นการที่ ทำการกุศลทั้งหมดทั้งปวงของคณะพุทธบริษัทสี่ ในพระรัตนตรัยดังกล่าว ก็ขอให้เรานั้น ได้มีโอกาสน้อมอนุโมทนาการบุญการกุศล ที่เราเป็นประเพณีกระทำก็ดีนะครับ เพราะนั้นถ้าพวกเราพุทธบริษัทสี่นั้น ช่วยกันทนุบำรุงดูแล เรื่องราวของพุทธศาสนานั้น ก็จะทำให้เรานั้นได้ยินได้ฟังนะครับ พระธรรมคำสอน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการออกจากทุกข์นั้น ก็คงจะได้ยินได้ฟังกันเรื่อยๆไปนะครับ ฉะนั้นประเพณีต่างๆที่เราจะต้องดูแลนั้นก็เป็นเรื่องราวของหน้าที่ พุทธบริษัทสี่ของเรานะครับ ที่จะต้องช่วยกันคนละไม้ละมือนะ วาระต่างๆที่ทุกคน เป็นกำลังใจ ที่เราได้สืบทอด พระพุทธศาสนาให้ดำรงสืบต่อไปนะครับ ผู้พูดเองก็ไม่สามารถที่จะ บอกกล่าวพวกเราให้ทั่วถึงเรื่องราวของกิจกรรมต่างๆ แล้วก็คิดว่า ไม่กล้ารบกวนเนื่องจากเป็นวัดที่เดินทางลำบากเหมือนกันนะครับ ต้องขึ้นเขาต้องไต่เขาไปเนี่ยประมาณหลายสิบกิโลทีเดียวนะครับ จากทองผาภูมิไปก็หลายสิบโลน่าจะ 50-60 โลขึ้นไปเนี่ยนะครับ ซึ่งผู้พูดเองเนี่ยก็มีสาระต่างๆก็เห็นความ เขาเรียกตั้งมั่นของพระคุณเจ้าด้วยนะครับแล้วก็ได้เห็นว่า เราไปกันไปดูแลกันก็เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้เอ่ยปากกันในการที่ผู้พูดเอง ฐานะเป็นตัวแทนพุทธบริษัท สี่บ้านสวนเรือนธรรมเนี่ยท่านก็มี เขาเรียกชี้แจงอนุญาตให้ผู้พูดเอง และคณะเนี่ยนะครับในนามของกลุ่มนะฮะ ก็อนุญาตให้สร้างศูนย์กลาง บ้านพักอาศัยที่ประกอบไปด้วยพุทธบริษัท กลุ่มต่างๆที่มาทำภารกิจการกุศลก็ดีเนี่ยนะครับนะมาปฏิบัติธรรมบ้าง อะไรบ้างท่านก็ชี้แจงนะขอบเขตพื้นที่ ให้ผู้พูดเองได้นำนะพวกเรา ไปดูกันนะฮะว่ายังไงบ้างนะฮะก็ไปดูกันแล้วนะครับ ก็เลยถือโอกาสสร้างความคุ้นเคย เรื่องราวของการที่เป็นศูนย์กลาง กำลังใจนะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผู้พูดเองก็ต้องปรึกษาหารือกัน ว่าการที่เรามีกิจกรรมต่างๆนั้นต้องเปิดเผยนะครับ ต้องเปิดเผยต่อทุกคนคณะ บ้านสวนเรือนธรรมก็ดีและสากลก็ดีเนี่ยและเนื่องจากว่า เราไม่ได้หมายถึงเรา ทำเพื่อตัวเราคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของการเรียนรู้ หน้าที่ทางโลกเรียกสร้างประวัติศาสตร์ให้ตัวเองนะครับ ผู้พูดได้พูดจาหลายครั้งการที่เราสร้างประวัติศาสตร์ให้ตัวเองนั้น เราก็ไม่ได้หมายถึงเราจะต้องให้ผู้หนึ่งผู้ใดดูเรา แต่เราจะเป็นผู้ที่ตรวจสอบพฤติกรรมของตัวเราเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการที่เราใช้ชีวิต ประกอบสัมมาอาชีพก็ดีครองเรือน สามารถมีสามีมีภรรยามีบุตรบริวารนะครับ ซึ่งพุทธบริษัทสี่เนี่ยนะครับสามารถใช้ชีวิตได้ สี่แนวทางด้วยกันนะครับ ถ้าเราจะเป็นภิกษุเนี่ยก็เป็นได้พัฒนาใจได้ ถ้าเราจะเป็นภิกษุณีก็พัฒนาใจได้นะครับ เป็นอุบาสกและอุบาสิกาเนี่ยก็สามารถเช่นเดียวกันนะครับที่จะ พัฒนาใจได้นะครับแต่ที่หน้าที่นั้น ของแต่ละหน้าที่บุคคลแตกต่างกันเท่านั้นนะครับ หมายถึงว่าภิกษุก็ต้องมีกฎระเบียบ พฤติกรรมเจริญกุศล ทางเดียวเลยนะจะไปประกอบค้าขายก็ไม่เหมาะสมนะครับ แต่พวกเรานั้นนะเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็สามารถประกอบสัมมาอาชีพ สุจริตนะครับประกอบไปด้วยศีลธรรมเนี่ย นะนำหน้าไว้ใช่ไหมก็ยังทำหน้าที่ครองเรือนได้ด้วยนะครับ เพราะพุทธบริษัทสี่เนี่ยมีศีลเป็นเครื่อง ดูแลรักษากายวาจาใจแล้ว ก็ทำให้เรานั้นสามารถที่จะเป็นบุคคล ที่เรียนรู้พระธรรมคำสอนยิ่งยิ่งขึ้นไปได้นะครับ สามารถที่จะเข้าถึงการดับทุกข์ได้เหมือนกันนะครับ ใช่ไหมแต่แตกต่างกันที่เรื่องของเขาเรียกความละเอียดปาณีตนะครับ พระคุณเจ้าท่านจะทางเดียวสายตรงเลยใช่ไหม เขาเรียกการควบคุมกายวาจาใจของท่านก็สายตรงใช่ไหม แต่พวกเราเป็นฆราวาสอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยก็จะมีเรื่องราวกระทบกระทั่งมีการทำธุรกิจบ้างรับราชการบ้างทำสำนักงานบริษัทต่างๆหรือจะเป็นพวกเกษตรกร ก็มีเรื่องราวต่อสู้สิ่งที่ต้องพบปะเจอ ก็เป็นปัญหามากมายนะครับของชีวิต พุทธบริษัทสี่นะอุบาสกอุบาสิกาเหล่านี้นะครับ นี้จะเห็นว่าการที่เราจะต้องจำแนกเป็นสี่ เหล่านั้นก็หมายถึงว่า จะได้มีการกระทำซึ่งมีส่วนที่ต้องสงวนละเว้นกันใช่ไหมครับ ทำไมถึงต้องห้ามพระคุณเจ้าทำธุรกิจการค้าใช่ไหมครับ เพราะธุรกิจการค้าเป็นหน้าที่ของอุบาสกและอุบาสิกาใช่ไหมครับ ทนุบำรุงนะ สิ่งที่เป็น เขาเรียกการสืบทอดการเขาเรียก จัดเสบียงจัดเหตุปัจจัยสี่นะครับทำให้เกิดกิจกรรมการกุศลทั้งหมดทั้งปวงนะครับ เกิดขึ้นได้จะต้องมีองค์ประกอบด้วยกันนะครับ มีพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งนะ คือก็สมมุติขึ้นมาด้วยแหละแต่ว่าจริงๆแล้วการน้อม พระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งก็เรียกว่าเรานั้นระลึกคุณงามความดีใช่ไหมครับ ระลึกถึงประธานคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็พระธรรมคำสอน พระสงฆ์คือผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเข้าถึงนะฮะ จะเห็นว่าเมื่อการเข้าถึงนั้น ทุกคนก็จะเข้าอกเข้าใจ เรียกว่าการถ่ายถอนการยึดมั่นถือมั่นต่างๆนะครับ ทีนี้กิจกรรม หน้าที่ต่างๆที่เราต้องพูดจากันเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องก็เรียกสืบรุ่นต่อรุ่นนะ จะเห็นภาพลักษณ์ต่างๆที่พวกเราพุทธบริษัทสี่ ได้ดูผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายเนี่ยนะครับ ได้กระทำกิจต่างๆให้เราได้เรียนรู้ ภายนอกด้วยแล้วก็ดูพฤติกรรม หมู่คณะต่างๆด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็เจอพุทธศาสนานั้นก็ถือว่าเป็นบุญและวาสนาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้มีโอกาสนะฮะประพฤติปฏิบัตินะ อุปถัมภ์ค้ำคูณ เรื่องราวของการที่ได้ยินได้ฟังพระธรรมได้ยินได้เห็นภาพ การที่มีการทนุบำรุงหรือกิจกรรม ของคณะสงฆ์นั้น ก็ทำให้เรายิ่งมีโอกาสสั่งสมประวัติศาสตร์นะครับ ให้ตัวเองนั้นนะอยู่ในสิ่งที่คุณงามความดีนะครับ ทีนี้คุณงามความดีเนี่ยซื้อหาไม่ได้นะฮะจะต้องมีการตั้งมั่นนะครับ เพราะฉะนั้นจากประสบการณ์เล่าสู่กันฟังนะฮะชีวิตคนเนี่ยถ้าเราก็อยู่กับโลกนะครับ เราก็จะเห็นว่าการที่เรา ก็เรียกสั่งสมคุณงามความดีนั้น ตามบรรพบุรุษเราเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่า ท่านก็แสดงบทบาทให้พวกเราได้ดูได้เห็นกันเนี่ย หลากหลายด้วยกันมากมายทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคล้อยตามกระแสโลกก็ทำให้เราผิดพลาดนะฮะ เพราะกระแสโลกเนี่ยพยายามจะกลืนกินศีลธรรมหรือคุณธรรมต่างๆ ที่เราเห็นบรรพบุรุษเหล่านั้น เจียมตัวระมัดระวังควบคุมพฤติกรรมต่างๆนานาเหล่านี้ นะจะเห็นว่า โลกเนี่ยพยายามจะซึมไปเรื่อยเท่าที่ผู้พูดได้สังเกตดูนะครับ นะจากอดีตเนี่ยพฤติกรรมต่างๆงดงามนะสำรวมกายวาจาใจนะจะเป็นชายก็ดีหญิงก็ตามนะครับ นั้นแต่ปัจจุบันนี้การสำรวมเริ่มลดละหายไปนะครับเกิดความเชื่อมั่นในเรื่องวัตถุนำหน้า ก็ทำให้เกิดการไม่ต้องสำรวมใช่ไหม พวกเราต้อง เก็บรายละเอียดรักษาคุณงามความดีกันเอาไว้นะครับ นั้นการที่เราจะต้องทำกิจกรรมการกุศลต่างๆเนี่ย เราจะต้องระลึก ขอขมากรรมวิบากซึ่งเราไม่รู้ไม่เจตนา และเราก็ไม่ทราบเนี่ยนะแต่ต้องขอขมากันขอขมากรรมนั่นเองนะครับ แต่แล้วเราก็มีการเรียกผิดพลาดต่างๆจาก การเกี่ยวข้องกับเสนาสนะ กับปัจจัยสี่ต่างๆในส่วนรวมของวัดวาอารามนะครับ เราจะต้องมีการชำระหนี้สงฆ์ประกอบควบคู่กับการทำบุญและกุศลด้วยนะครับ ให้จะเห็นว่าบรรพบุรุษเราเนี่ยท่าน ระมัดระวังนะฮะ อะไรที่แม้กระทั่งหินดินทรายเนี่ยไปแตะต้องยังต้อง เขาเรียกขนกลับไปคืนหรือชำระหนี้ประการหนึ่งประการใดก็ตามเนี่ย ท่านยังรู้สึกเลยละอายและก็ระมัดระวังใช่ไหมครับ แต่พวกเรานั้นเห็นว่าการกลืนกินเนี่ยสมัยใหม่เนี่ยนะ เดินก็ใส่รองเท้ากันไปทั่วถึง ทุกที่ทุกแดน แต่สมัยอดีตนั้นเขาถอดรองเท้ากันนอกวัดเลยหรือบางทีก็ไม่ใส่รองเท้าเลยนะครับ ก็ไปล้างเท้าที่วัดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เกิดการสำรวมระวังนะฮะ อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ อย่างพระคุณเจ้าท่านเดินอยู่เนี่ยเราเป็นพิเขาเรียกอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย ก็จะต้องลดระดับให้น้อม กายให้ต่ำลงด้วยการกราบไหว้คุณงามความดี ของพระคุณเจ้าที่ท่านตั้งมั่นด้วย เจตนาเสียสละในการที่จะใช้ พฤติกรรมทางกายของท่านเนี่ยนะครับ สืบทอดพุทธศาสนาทำกิจของภิกษุนะครับ ใช่ไหม ซึ่งจะต้องงดการครองเรือนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรานี้เสียสละมากเหมือนกันใช่ไหมครับ นั้นพวกเราเองเนี่ย ถ้าเราจะสืบพฤติกรรมประวัติศาสตร์ของปู่ย่าตายาย บรรพบุรุษเหล่านั้นก็จะเห็นว่าการที่มีการสืบทอดนะครับ ประเพณีต่างๆนั้นจะเห็นความสุขของคู่คนเก่าๆเนี่ยนะครับ มีการเตรียมการเนี่ยเป็นปีนะครับจะทำกิจกรรมการกุศลก็ดีนะ เรื่องการทอดกฐินผ้าป่า ถ้าสร้างคุณงามความดีต่างๆนั้นเขาจะเก็บหอมรอมริบ เหตุปัจจัยสี่เนี่ยตามที่มีที่เป็นเนี่ยนะ ไม่ได้หมายต้องไปมีให้แข่งขันเสมอกัน แต่จะตั้งกำลังใจให้เท่าเทียมกัน หรือปราณีตเลยใช่ไหมครับ นั้นกำลังใจเนี่ยพุทธบริษัทสี่เนี่ย ปัจจัยสำคัญในการที่ต้องบอกกล่าวกันให้รับทราบเนี่ย ก็หมายถึงคุณธรรมความดีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้น ก็เป็นเรื่องราวของการออกจากทุกข์นะครับ นี่คือหัวใจเลยนะครับทำอย่างไรจะให้ออกจากทุกข์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราออกจากทุกข์เนี่ยหรือเรียนรู้การออกจากทุกข์เนี่ยนะครับ จะต้องสร้างคุณงามความดีเป็นเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราสร้างคุณงามความดีแล้วก็ต้องมาทำความรู้จัก เหตุที่เป็นทุกข์คืออะไรนะครับ เราอยู่ในกระแสโลกหรือทุกข์ก็คือความไม่สบายกายและไม่สบายใจนะครับแต่ถ้าหากเรานั้นอยู่ในกระแสธรรมเนี่ยก็จะเห็นว่าการเกิดเป็นทุกข์ใช่ไหม การได้มาเสียไปเป็นทุกข์อะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้นะครับต้องหาสาเหตุที่เกิดขึ้นกับเรา แล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ให้เราเนี่ยได้มีการเรียนรู้ ได้มีการถ่ายถอน ความทุกข์ได้เกิดมาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะแก้ไขปัญหาแบบโลกโลกก็ไม่มีทางแก้ไขได้ เพราะมันเกิดขึ้นมาถือครองไว้ก็ครองไม่ได้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมจะเป็นรูปงามนามเพาะทรัพย์สินปัจจัยสี่มากมายจะเห็นว่า ก็ไม่สามารถจะครอบครองไว้ได้เป็นอมตะถาวรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในพระธรรมจึงได้บอกว่าการแก้ไขทุกข์นั้นก็คือทุกข์แห่งการเกิด ต่างๆที่เกิดเป็นมนุษย์นั่นเองนะครับเกิดเป็นมนุษย์หญิงชายนะครับ ก็ไปสู่การเกี่ยวข้องกันยึดมั่นถือมั่นกันเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยจะเห็นว่า พระธรรมคำสอนสอนให้เราออกจากทุกข์ได้เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นความสำคัญ และก็สืบทอดพฤติกรรมสำรวมกายวาจาใจของเรานั้น ให้เจริญยิ่งขึ้นนะครับถึงที่สุดคือออกจากทุกข์ได้นะครับ เมื่อออกจากทุกข์ได้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า วาระของเราเขาเรียกว่าผู้ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนนั้น ก็จะเห็นว่าสามารถ นะครับ ที่จะถ่ายถอนนะฮะ เรื่องราวของความรู้สึกที่เกิดการนึกคิดความรู้สึกที่เกิดการปรุงแต่งทางใจความรู้สึกที่มีการเขาเรียกห่วงหาอะไรอาวรณ์เนี่ย ก็ถ่ายถอนออกไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นภารกิจที่เรา ประพฤติปฏิบัติแล้วจะเห็นว่าการทำภารกิจนะจะเป็นหน้าที่การงาน ก็พยายามมุ่งหน้าสู่ความสุจริต เห็นใจเขาเห็นใจเราด้วยใช่ไหมครับ สิ่งที่เราเห็นใจเขาและเห็นใจเรานั้นเราก็แทบจะไม่ต้องบอกด้วยวาจาก็ได้ เราต้องฝึกฝนเตือนตัวเราและเราก็ฝึกการทำหน้าที่ของเรา ให้เต็มที่เต็มกำลังเนี่ยใช่ไหมจะเห็นว่าประวัติศาสตร์เหล่านี้ ก็ทำให้เราเห็นว่าสามารถที่เราเกิดพลังเกิดกำลังนะฮะ เกิดหนทางชีวิตที่สง่างาม เรารู้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามในพระธรรมคำสอนเนี่ยความแกร่งความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ความมุ่งมั่นสู่การเรียนรู้พระธรรมเรียนรู้เรื่องยกจิตยกใจนะครับ ทำให้เราเห็นว่าผลที่เกิดขึ้นทางใจนั้น เราก็ถ่ายถอนการยึดมั่นไปตามลำดับไปนะครับ ถ้าเราถ่ายถอนได้มากเนี่ยเราก็ทำหน้าที่ทางโลกได้มากนะครับ ถ่ายถอนได้ปราณีตก็ทำได้เต็มกำลังนะไม่ประมาณใช่ไหมครับ ไม่ได้มีข้อยกเว้นว่าอันนั้นคือจำกัด คือเราทำไปทุกทั่วหน้าตามเหตุตามเรื่องราวที่เรามีโอกาสนะครับ เพราะนั้นพวกเราพุทธบริษัทสีนั้น เราเตรียมความพร้อมให้ตัวเราสร้างประวัติศาสตร์ ตำนานชีวิตเป็นพุทธบริษัทสีนั้น จะไม่มีความเศร้าหมองได้ง่ายเลยนะครับ ถ้าหากเรานั้นเข้าใจวิธีการแล้วเนี่ย เราจะไม่มีการเศร้าหมองเกิดขึ้นในจิตในใจของเรา นะเชื่อมั่น ศรัทธาในคุณงามความดีนะครับ นั้นจะเห็นว่าการที่เราจะรับรองหรือจะรอให้คนอื่นรับรองนั้น ไม่ได้แต่เรานั้นสามารถที่จะรับรอง คุณงามความดีและเจตนาของเราเองใช่ไหมฮะ ไม่ยากการที่ตรวจสอบเรื่องศีลและก็เจตนาทางใจและการกระทำที่เรามีพฤติกรรมต่างๆพอเพียงหรือไม่นะครับ อะไรที่เราจากประสบการณ์เนี่ยผู้พูดเองก็ได้ใช้ ชีวิตตามความเป็นจริงเนี่ยนะครับ ทำอย่างไรจะไม่ให้ตนเดือดร้อนและผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรานั้นเดือดร้อนใช่ไหมครับอันนี้คือเบื้องต้น พอยกขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเนี่ยจะทำอย่างไรให้คนที่เกี่ยวข้องกับเรานั้น มีความสุขขึ้นใช่ไหม ทำอย่างไรจะให้ความเดือดร้อนและความสุขนั้น ใจของเราละวางได้อย่างไรใช่ไหมครับ อยู่เป็นปกติมีความสุขและก็มายึดความสุขที่เราได้เป็นได้มีใช่ไหม นี่แหละครับถ้าเราไม่ได้เกาะเกี่ยวคุณธรรมความดี ของกิจกรรมหน้าที่ ของอุบาสกอุบาสิกาที่จะทนุบำรุง พุทธศาสนานั้น หรือเรียนรู้ในพระธรรมคำสอนนั้น ก็ทำให้เราไม่เข้าใจได้ง่ายนะครับใช้ความคิดไปแก้ไข ความทุกข์นั้น ผู้พูดเชื่อเหลือเกินนะครับว่าไม่มีโอกาสที่จะแก้ไข จิตใจที่เราเศร้าหมองจากความพอใจและไม่พอใจนั้นได้นะครับ ฉะนั้นพวกเราพุทธบริษัทสี่เนี่ย ต้องเข้าใจว่าผู้พูดเอง ถึงเทศกาลต่างๆเนี่ยก็จะซ้ำๆงานปะทะกันมากมายนะครับ ผู้พูดก็ต้องออกตัวไว้แต่เนิ่นๆนะครับว่า 23 ตุลาเนี่ย ภารกิจเทศกาลกฐินปีนี้ผู้พูดไม่ติดภาระนะครับ ต้องบอกกล่าวกันไว้ก่อนเลยเพราะนั้นจะได้ไม่ต้องเสียอกเสียใจว่าทำไม ให้บอกก็ไม่ไปอะไรเงี้ยนะครับ เนื่องจากว่ามันมีภารกิจบอกกล่าวแจ้งไปแล้วนะครับ ก็เลย ต้องบอกกล่าวให้พวกเราได้ทราบ ว่า 23 ตุลานั้นผู้พูดเองไม่ว่างนะครับ ก็ต้อง2วันขึ้นนะครับ 22 23 24 นี่จะประมาณนี้พอจะเตรียมการ เสร็จนะเพราะฉะนั้นต้องหลายวัน ก็คงต้องปรึกษาหารือกันว่าจะเดินทางยังไงพักที่ไหน เพราะที่พักก็ไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ผู้พูดเองก็ต้องอาศัยนี่แหละครับ ปรึกษากับท่าน เจ้าวาดท่านก็บอกว่า คณะของผู้พูดเองเนี่ยมีกลุ่มคณะบ้านสวนเรือนธรรมเนี่ยท่านก็ให้ขอบเขตพื้นที่ ในการที่จะทำอาคารบ้านพัก หรือสำนักงานของกลุ่มบ้านสวนเรือนธรรมเนี่ยให้ท่านให้เอาไว้เนี่ย ประมาณสัก20 คูณ 20 เมตรประมาณนี้ นะเอาไว้ทำอาคารนะถ้ามีโอกาสก็คงต้องทำ ไปตามเหตุปัจจัยที่เหมาะสมนะครับ ห้องพบห้องประชุม ห้องเขาเรียกสื่อกลางนะครับ ของบ้านสวนเรือนธรรมนะที่ท่าน เห็นสมควรนะเจ้าวาด ท่านก็เลยเห็นว่าโอเค เพราะว่า เรานั้นมีเจตนาที่ดีที่จะดูแลกันและกันนะครับ ก็ต้องผูกพันมอบหมายกันและกันนะครับไม่งั้น เราก็ไม่สามารถจะดูแลได้ทั่วถึง เพราะว่ามันไกลด้วยนะครับ มาสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยพวกเราพุทธบริษัทสี่ นะเราก็ช่วยกันนะฮะ ช่วยกันเก็บเล็กเก็บน้อย มอบหมายกำลังใจให้ทุกคนได้ จงรักษาคุณงามความดีกันไว้นะครับ ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่า เรานั้นจะอยู่ได้และเข้าใจชีวิต ไม่ทุกข์ทรมานจนเกินไปนะฮะ ไม่ได้หลงไหลกับโลกที่เกิดขึ้นเป็นไปนะครับ แต่เราจะเป็นผู้ที่ก่อร่างสร้างประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน แล้วก็คืนสู่พื้นที่พื้นดิน ภูมิประเทศนะแล้วก็สู่หลักหัวใจทางจิตวิญญาณก็คือพุทธศาสนาใช่ไหมครับ ของพวกเรานะฮะพุทธบริษัทสี่นะครับ เพราะฉะนั้นในวาระโอกาสวันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับว่า เหตุการณ์ที่ต้องแจ้งให้พวกเราได้ทราบวันที่ 23 ตุลา 65 นี้ผู้พูดเองก็ต้องไปภารกิจ วัดเหมืองปิล๊อคนะครับ ไปทอดกฐินสามัคคี เดี๋ยวบางทีคณะ มิตรสหายจะ บอกกล่าวและจะเสียใจว่า หรือว่าทำไมเราไม่ยอม พบปะจะเจอวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นออกตัวไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็พอสมควรแก่เวลาก็ขอน้อมนำคุณงามความดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ มอบหมายให้พวกเรานั้นเจริญรุ่งเรืองด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้านะครับ จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีนะครับ